วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระตำหนักนนทบุรีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกหม่อมหลวงวิชัยชยางกูลเสนาธิการกรมราชองครักษ์นำคณะผู้แทนราชองครักษ์และนายตำรวจราชสำนักเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินกองทุนรวมใจราชองครักษ์และนายตำรวจราชสำนักเพื่อทรงใช้ในโครงการต่างๆตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการหนังสือจีน เก้าสี่ ณ ศูนย์สรรพสินค้า River City ซึ่งจัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนและเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวจีนที่เป็นต้นแบบทางวัฒนธรรมประเพณีของประเทศในแถบเอเชีย รวมทั้งแสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการผลิตหนังสือโดยการจัดนิทรรศการครั้งนี้ได้รวบรวมผลงานหนังสือจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ไต้หวัน ฮ่องกง และสิงคโปร์มาจัดแสดง อาทิ หนังสือรวมบทกวี ปรัชญา วรรณกรรม สารคดี และประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย